ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยากจะเสนออยากจะแนะนำเมนูอาหาร สำหรับท่านที่ อยาก ลดน้ำหนักนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีเรื่องของโภชนาการ เรื่องของวิชาการอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าอยากอยากจะทานอะไรที่มันไม่ต้องมีเนื้อ นะครับไม่ไม่ต้องมีไขมันไม่ต้องมี คาร์โบไฮเดรตมากนะครับผมก็ ทำของผมง่ายๆคิดของผมเองนะครับส่วนจะไปสอดคล้องกับใครบ้างก็ไม่รู้แล้วนะครับ เครื่องปรุงที่ผมใช้ก็มี มีน้ำครับน้ำเปล่านะครับเท่าหม้อนี้แหละนะฮะ แล้วก็เนื่องจากเราไม่มีเนื้อสัตว์เราไม่ได้ตุ๋นกระดูกตุ๋นต่างๆก็เลยจำเป็นต้องใช้ ซุปก้อนสำเร็จรูปนะครับหนึ่งก้อนเล็ก แล้วก็ใช้มะเขือเทศสีดาเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยสามผล หอมหัวใหญ่ ครึ่งหัวนะครับ ปรุงรสด้วย ซอสนะครับซอสหรือโชยุหรือเกลือก็ได้นะแต่ท่านชอบจะชอบน้ำปลาก็ได้ แต่ไม่ต้องมากสิ่งที่สำคัญที่สุดผมไม่ใส่น้ำตาล นะครับและวันนี้ผมจะเสริมผัก เสริม เครื่องปรุงเข้าไปอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ผักฮะเป็นเห็ดนะฮะ นี่คือเห็ดเข็มทอง นะซึ่งผมคิดว่าเห็ดเข็มทอง ก็เป็นเห็ดที่อร่อยนะครับทานง่ายแต่ว่าคง ยังไม่เคยลองว่าถ้าเกิดเปื่อยแล้วเป็นอย่างไร จากประสบการณ์เนี่ยการทานเห็ดเข็มทองเนี่ย ก็สุกมากไม่อร่อยนะครับก็จุ่มๆเอาเลยแต่วันนี้จะลองเคี่ยวให้ไปเปื่อยดูแล้วก็จะซดน้ำ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทย ท่านใดสนใจก็ เอาเมนูสูตรนี้ไปลองทำดูนะครับ เป็นเมนูที่ไม่แพงประหยัดส่วนรสชาติผมเชื่อเหลือเกินว่าอร่อยตอนนี้กลิ่นนี่ก็หอมฉุยแล้วครับ แม่ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้ ลองชิมแล้วนะครับ เพิ่งทราบครับว่า รสชาติของมะเขือเทศ กับหอมหัวใหญ่เนี่ยนะครับเมื่อ ต้มเดือดๆร้อนๆเนี่ยรสกลมกล่อมนะครับ เป็นรสชาติที่แปลกดีนะครับไม่ ไม่เหม็นเขียวนะบางท่านเนี่ยทานมะเขือเทศแล้วบอกว่าเหม็นเขียวนะครับแต่ว่าพอมาต้มเนี่ยมันจะไม่เปรี้ยวนะครับไม่เปรี้ยวมากรสจะลงตัวพอดีแล้วก็เข้ากับหอมหัวใหญ่ ได้รสชาติกลมกล่อมคิดว่าถ้าใส่ มันฝรั่งไปด้วยนี่ก็คงจะเป็นซุปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะทานแบบ ควบคุมน้ำหนัก ก็เลยไม่ใส่ มันฝรั่งนะครับ แต่เดี๋ยวสักครู่ครับให้มะเขือเทศ แล้วก็ให้หอมหัวใหญ่เปื่อยกว่านี้ผมจะใส่ เห็ดเข็มทองนะแล้วก็คงจะได้รับประทานแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมใส่เห็ดเข็มทองลงไปแล้วนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับกำลังเดือดปุ๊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 ดเนี่ยนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ซุปมะเขือเทศใส่เห็ดเข็มทองวันนี้เนี่ยรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ เชื่อว่าอร่อยแน่ครับครับท่านผู้ชมครับพอใส่ลงไปผมก็คนครับประมาณสักหนึ่งนาทีครับตอนนี้พอแล้วครับเดี๋ยวผมจะดับไฟแล้วก็จะรับประทานครับ ครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่ก็จะทานนะครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาของเจ้าซุปมะเขือเทศใส่เห็ดเข็มทองของผมก็เป็นแบบนี้นะฮะ จากหม้อเล็กๆนะครับได้หนึ่งถ้วยคิดว่าถ้าทานกันจริงๆสองสามท่านน่าจะทานได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ <laughs> อันนี้หิวครับหมดแน่นอน <laughs> หมดแน่นอนครับ